นี่ขนาด
แม่จะถ่ายวิดีโอถ่ายแบบนี้นะลูก
นี่กลางแล้วถ้าใหญ่จะขนาดไหนอะ
นี่ไง เนี่ยแม่หนูก็ถ่ายได้อยู่นะ
เออมามามา โอ้ทุกคนขามาแล้วค่ะ
เออท่านถ่ายเหมาะ
เขาเรียกอะไรนะลูกไอเนี่ยเขาเรียก
จิ้มจุ่มยักษ์
จิ้มจุ่มยักษ์อ๋อ
จานนี้เขาซื้อมาจากไหน
อันนี้ขนาดกลางนะคะ ทุกคน
จานพวกนี้
ตายแล้วขนาด6คน ดูสิ ดูทุกคนดูดูดูนี่ดู
อย่าเพิ่ง
ไม่ มันมีญาติมันมีญาติ โอ้โห สวยมากค่ะทุกคนเอาอีกแล้วญาติมาอีกแล้วอุ้ยตายแล้วทำไมที่นี่ญาติเยอะ เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายก่อน
แม่หนูเอาผักได้ไหม
โอ้โหแล้วนี่ค่ะ หอยนางรม อยู่เดนมาร์กหนูก็ไปเก็บหอยนะคะ แต่มาที่นี่ยายเอก็มากินที่นี่ค่ะดูสิเต็มจานเลย โอ้โห อาหารน่ากินมาก
โทรศัพท์ไปเดี๋ยวลวกน้ำ
ดูนะคะทุกคนค่ะดูดูดูค่ะมาค่ะจิ้มจุ่มยักษ์นะคะ ปูไข่ดองโอ้ญาติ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 มาญาติมาหา นี่ค่ะทุกคนดูเอ้า
จ้า
ครับตั้งเตาไหนลูก ตั้งเตาตรงนี้ไหมตั้งเตาตรงนี้ไหมเอานี่เลื่อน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 
อยู่ทางนี้ เอานี่มาทางนี้ดีกว่า
เอา โอเค
ไม่เด็กอยู่ฝั่งนี้ต้องเอาเตาไว้ตรงนี้
โอเค ได้เลย โอเค เตามาแล้วค่ะ จิ้มจุ่มยักษ์ค่ะ โอ้ย มาค่ะทุกคนมากินกับยายเอ๋ค่ะ ยายเอ๋ขอกินก่อนนะคะ ทุกคนค่ะดูหลานหลานแย่งกันใหญ่เลยค่ะ ทุกคนดูแอบดูหลานแอบดูหลาน โอ้ยตายตายมาค่ะทุกคนยายเอ๋กินก่อนนะคะ ขอตัวกินก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
นี่ขนาด
นี้นะลูก
นี่กลางแล้วถ้าใหญ่ขนาดไหนอะ
นี่ไง เนี่ยแม่หนูก็ถ่ายได้อยู่นะ
เออมามามา